นี่นะคะ เห็นเลขไหมที่สาวอุดรชี้นะคะ ใส่ป้าย ปลอยค่ะ แล้วก็นี่ ใส่ลงไปนะคะ จัดการหุงค่ะ อุ้ยหนัก สู้ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ผัดหมี่กันค่ะเพื่อนๆ ผัดหมี่กันนะคะ กะหล่ำค่ะเอ้ย แครอทค่ะ กะทิของเรากับไก่ก็ได้เดือดมากมายแล้วนะคะ อันนี้คือมันนะคะ มันกับแครอทต้มค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะแกงมัสมั่นกันนะคะ รู้สึกเหนื่อยๆค่ะเพื่อนๆวันนี้ เหมือนกับนอนไม่เต็มอิ่มนะแม่เพื่อนๆเคยเป็นบ่ เห็นไหม เหมือนเดิมนะพอเราเอาผักหอมลง เราไม่ต้องผัดเยอะนะ เดี๋ยวเขาบวบเขาช้ำค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดหมี่เหลืองของเรานะคะ เทค่ะ หม้อของเราเดือดเราก็ ใส่หอมลงไปนะคะเพื่อนๆ แกงมัสมั่นแอนจะมีหอมนะ มีหอมแล้วก็ต้มมันแล้วก็ แครอท แล้วก็ถั่วลิสงแค่นี้ค่ะ แอนจะไม่ได้ใส่อะไรเยอะแยะเข้าไปในแหม่มแกงมัสมั่นนะ เราจะ มาต่อด้วย ผัดหมูสักหน่อยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะผัดกุ้งกันดีผัดกุ้งดีกว่าเนาะเพื่อนๆ เพราะส่วนใหญ่ฝรั่งเขาจะไม่กินเผ็ดนะคะ กุ้งดีกว่าค่ะเนาะ บอกเพื่อนๆว่าจะผัดหมูแต่ไม่เอาดีกว่าผัดกุ้งดีกว่าค่ะอุ๊ย ที่ทำแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะคะกระเด็นมากมายเลยค่ะ สาวอุดรจะใส่น้ำไปนิดนึงนะ เพื่อให้กระเทียมกับ กุ้งเขานั่นนิดหน่อยค่ะ จะเอาหอมมาคั่วเลยนะเพื่อนๆ คั่วใส่กับกุ้งเลยค่ะ เดือดผุดๆแบบนั้นแล้วนะคะ เดี๋ยวสาวอุดรจะเอา ถั่วไปใส่นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ใส่ถั่วนี่สาวอุดรจะไม่ได้ต้มจนถั่วนิ่มนะ ใส่ถั่วไปคือจบค่ะ เดี๋ยวเราจะมาต่อด้วย <laughs> ผัดกุ้งกันนะคะ อันนี้คือพริกหวานนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกหวาน แล้วก็ แครอทนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำตาลนะคะเพื่อนๆ เราจะเอาหม้อไปเทนะคะ เห็นไหม เดือดปุดๆจริงๆเลยนะคะ แล้วเราจะรู้สึกว่ากะหล่ำน้อยไปไหม กะหล่ำสาวอุดรอยู่ไหนอะ <laughs> เราสามารถเติมได้นะคะ เพราะกะหล่ำพวกนี้เขาอ่อนเขาสุกเร็วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม จากนั้นเราจะใส่ บรอกโคลีลงไปนะ ใส่บรอกโคลีลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ เติมนัวนิดนึงค่ะ เรียบร้อยค่ะ ผัดกุ้งของเรานะคะ ผัดผักกุ้งของเราค่ะ เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้สาวอุดรด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ